สวัสดีครับ ผมนายลิออนสิงโต รืห์เล่ ชื่อเล่นชื่อสิงโต อยู่ชั้นสมคหนึ่งทับหนึ่ง เลขที่สิบเอ็ดครับ เกิด ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่อยู่ บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับห้าสิบ ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ประสบการณ์ที่ฝึกงาน เคยฝึกงานที่บริษัทนิเด็กพรีซิชั่น จังหวัดอยุธยา พอดก่อน งานอดิเรกของผมคือดูหนัง เล่นเกม ฟังเพลง อ่านหนังสือ วิชาที่ชอบ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ หรือ วิชาบนแผนกเกี่ยวกับหุ่นยนต์ จบการศึกษามัธยมต้นจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี จบจากชั้น ปวช จากเทคนิคสระบุรี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้น ปวส เทค ปวส เทคนิคสระบุรี ชั้น ปวส หนึ่งทับหนึ่ง พอดก่อน ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ